คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับ กับสูตรวิ่งล่าง2วิ่งล่าง2นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 63 สถิติจาก 37 งวดเป็น 38 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องเป็น 38 งวดครับ นะครับ 38 งวดติดนะครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณก่อนว่าคำนวณกันอย่างไรนะครับ ถึงเดิน38 งวดเลยทีเดียวนะครับ
16 พฤษภาคมครับที่ออก 051 051 0952ตอนละ22ครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณ2บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1คูณด้วย4บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่1นะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกด้วย10หลังครั้งที่2นะครับก็เป็น5บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย5 4 20บวกด้วย0บวกด้วย4บวกด้วย6บวกรวมกันได้เท่ากับ12เท่ากันไหมครับ12ผมได้12นะ12บวก1คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4ได้4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก4คงที่เป็น12ใส่2ได้3 0 3 0 4 5 6 8 2 3 0 4 5 6 8 2ครับเรามาดูนะ3 0 4 5 6 8 2 3 0 4 5 6 8 2นะครับเลข2ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10ครับเลข4เข้ามาหลักหน่วยเข้ามา2ตัวบนเลข2ตัวล่างเลยครับ วิ่งเข้ามาต่อมาครับ1มิถุนายน63คำนวณได้6 3 7 8 9 1 5 6 3 7 8 9 1 5ครับเลข6เข้ามาหลัก10ครับ ต่อมา16มิถุนายน63คำนวณวิ่งบนออกมาได้6 3คำนวณวิ่งล่างออกมาได้6 3 7 8 9 1 5 6 3 7 8 9 1 5นะครับเลข8ครับเข้ามาเลข8กับเลข3เข้ามา2ตัวล่างเลยนะครับ1กรกฎาคม64คำนวณวิ่งล่างได้3 0 4 5 6 8 2 3 0 4 5 6 8 2นะครับเลข5กับเลข3เข้ามา2ตัวล่างเลยครับ 16 กรกฎาคม 64 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 2934571 2934571 ครับ เลข 9 ครับ กับเลข 2 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 8590137 8590137 8590137 ครับ เลข 8 เข้ามา 2 ตัวล่างครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 9601248 9601248 นะครับ เลข 9 กับเลข 8 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 7489026 7489026 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 9601248 9601248 ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 6 1 ตุลาคม 64 คำนวณ1 ตุลาคม 63ลิ้นพันแล้วคำนวณวิ่งล่างได้ 859 8590137 8590137 ครับ เลข 3 ครับ กับเลข 8 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 071 3 23 59 071 2359 นะครับ เลข 0 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ขออภัย 1 พฤศจิกายน 64 1 พฤศจิกายน 63คำนวณวิ่งล่างได้ 6378915 6378915 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 ครับ 4156793 เลข 4 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 0712359 0712359 ครับ เลข 7 กับเลข 0 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 9601248 9601248 นะครับ 9601248 นะครับ เลข 9 กับเลข 1 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 นะครับ เลข 1 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 96 9601248 9601248 ครับเราดูนะครับ เลข 9 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 3045682 3045682 ครับเรามาดูนะครับ 3045682 นะครับ เลข 3 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่หลัก 10 ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 2934571 2934571 ครับ เรามาดู เลข 7 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 3 เข้ามาด้วย 73 2 ตัวล่างครบครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 8590137 8590137 ครับ เลข 9 กับเลข 1 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 3045682 3045682 ครับ เรามาดู 3045682 นะครับ 3045682 ครับ เลข 0 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 6378915 6378915 นะ เลข 5 ครับมาหลัก 10 ล่างครับ เลข 6 มาด้วยก็มา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 6378915 6378915 ครับเราดู 6378915 นะครับ เลข 1 กับเลข 8 เข้ามา 2 ตัวล่างครบอีกแล้วครับ 18 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 1823460 1823460 นะครับลำดู 1823460 นะครับ เลข 1 กับเลข 4 เข้ามาครบเลยครับ 2 ตัวล่างเลยนะครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 8590137 8590137 ครับเรามาดู 8590137 นะครับ เลข 5 ครับเข้ามาหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 0712359 0712359 นะครับเรามาดู เลข 1 กับเลข 7 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ ต่อมา 16 มิถุนายน 64 บ้างล่ะ ได้คำนวณวิ่งล่างได้ 2934571 2934571 นะครับลองดู 2934571 นะครับ 1 กรกฎาคม 2934571 เลข 2 เลข 9 เข้ามาครบ 2 ตารางอีกแล้วครับท่าน 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 นะครับ เลข 7 ครับเข้ามาหลัก 10 ล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 1823460 1823460 นะครับ เรามาดู 1823460 นะครับ 1 สิงหาคมครับ เลข 6 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 52678 4 7804 5267804 นะครับ เรามาดู 5267804 นะครับ เลข 2 ครับมาหลัก 10 ล่างครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 6378915 6378915 ครับ เลข 7 กับเลข 9 เข้ามา 2 ตัวล่างครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ 16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 นะ คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 เลข 3 ครับเข้ามา เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 ครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 ล่างครับ 16ตุลาคม64คำนวณวิ่งล่างได้ 4156793 4156793 นะครับ 4156793 เลข3ขออภัยครับเลข9เข้ามาหลัก10ล่างนะครับเลข5เข้ามา2ตัวล่างนะครับ95 16พฤศจิกายน64นะเรามาดูนะครับ4บวก5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย7 7 1 7 7 2 1 7 3 1 7 4 28บวกด้วย8บวกด้วย4บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่ากับ19 19บวก1คงที่เป็น20ใส่0 0บวก7ได้7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก1ที่ได้2 2บวก1ที่ได้3 3บวก2คงที่เป็น5 5บวก4คงที่เป็น9ได้0 7 1 2 3 5 9 0 7 1 2 3 5 9ครับ1 16พฤศจิกายนออกอะไรออก0 3 2 7 6 1 2 9 5 7 5 7เลข5วิ่งเข้ามาหลัก10ล่างเลข7วิ่งเข้ามาหลักหน่วยล่างเข้ามา2ตัวล่างครบครับ เข้ามา2ตัวล่างครบเลย อันนี้ก็เข้ามา2ตัวล่างครบนะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าอย่างเงี้ยนะเราจะนำประกบเลย4 1 4 2เนี่ยคือไล่ตัวเลยครับไล่ประกบทีละตัวเลยมันก็มีโอกาส มากขึ้นนะครับ หรือไม่ก็บางคนก็เอาไปเทียบก็ได้นะครับตัวเลขที่ได้มาชุดเขาเรียกว่าชุดตัวเลข ที่มันเข้า นำเอาไปเทียบกับสูตรวิ่งล่างที่ผมทยอยลงให้นะครับ เรามาดู16พฤศจิกายน64นะครับ16พฤศจิกายนนะครับเรามาดูนะ0 3 2 7 1 1 2 ตัวละ57ครับ เรามาดู3 3บวกด้วย2คูณ2เป็น4บวกด้วย4บวกด้วย1คูณ4บวกด้วย4บวกด้วย6บวกด้วย4บวกรวมกันได้เท่ากับ ของผมได้ของคุณได้เท่าไหร่ของผมได้21ได้เท่ากันไหม21คำนวณทวนผมไปด้วยนะ กดดูกอดูด้วย21 21บวก1คงที่21บวก1เป็น22ใส่2 2บวก7เป็น9 9บวก4คงที่9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวกอีก2คงที่5 6เป็น7ใส่7 7บวก4คงที่7 8 9 10 11ใส่116พฤศจิกายน64คำนวณวิ่งล่างได้2 9 3 4 5 7 1 2 9 3 4 5 7 1เราได้กลุ่มเลขแล้วเราจะได้นำไปเทียบกันนะครับเราดู1ธันวาคมซิ ออก0 7 7 2 5 8 2ตัวละออก8 2เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1เห็นไหมครับ แสดงกลุ่มเลขกลุ่มตัวเลขนี้ยังใช้ได้นะครับ ก็จะนำไปเทียบกับสูตรวิ่งล่างที่เหลือ 1 ธันวาคม 64 7 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 1 8 8 2 8 3 24 8 4 8คูณ4เท่าไหร่8คูณ4เท่ากับ 32 บวกด้วย 2 บวกด้วย 7 บวกด้วย 0ได้อะไรครับได้ไปรวมเท่าไหร่ช่วยผมคิดนะครับ เท่ากับ10 13ป่ะครับได้เท่ากันไหมแป๊บนะต้องเป็น20สิไม่ใช่13นะมันตกเมื่อกี้เลข7ไม่ได้บอก1ตัว20นะโอเคเดี๋ยวผิดไปเลยเดี๋ยวผิดแต่มันไปไกลโอเค20 20บวก1เป็น21ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก4คงที่8 9 10 11 12ใส่2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก2 4 5เป็น6ได้6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0ได้182 3460 1 ธันวาคม 64คำนวณวิ่งล่างได้182 3460 182 3460ครับเรามาดูนะครับเพื่อที่จะนำมาไปเทียบ16 ธันวาคม 64ออก639 235 2ตัวล่างออก83 8กับ3เลข8มาหลัก10ล่างเลข3มาหลักหน่วยล่างมา2ตัวล่างครบครับ16 ธันวาคม 64 639 235 2ตัวล่าง83นะครับ3บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย4 5 20บวกด้วย0บวกด้วย0บวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขตามผมไปด้วยนะได้เท่าไหร่ได้ของผมได้10 13เท่ากันไหม13บวก1คงที่เป็น10 14ป่ะใส่4 4 4บวก7คงที่เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7ทวนด้วยนะครับ7บวก2คงที่7 8เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่เป็น9 10 11 12 13ใส่3
ได้ 4156793 ครับ จะนำมาไปเทียบกันนะ โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่าง2นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ สูตรเขาตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 63 สถิติ 38 งวดติดครับ โดยที่ไม่หลุด ยังคงเดินดีอยู่นะครับ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้รวยรับปีใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ